กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารัก และสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับ Teacher anongnart ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นอนุบาลสาม วันนี้ Teacher จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการกระจายตัวเลขค่ะ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะไปเรียนรู้เรื่องการกระจายตัวเลขนั้น Teacher ก็มีเพลงตัวเลข ให้นักเรียนไปร้องเพลง เพื่อเป็นการทบทวนการนับเลข เป็นภาษาอังกฤษ เอ๊ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลย
มินมิน ภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่มินมินด้วยนะคะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Now we know one to twenty. Next time, won't you count with me? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Now we know one to twenty. Next time, won't you count with me?
เร็วขึ้นอีกหน่อยสิ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Now we know one to twenty. Next time, won't you count with me?
เย้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์และกดติดตามพี่มินมินด้วยนะคะ
นักเรียนจำได้ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องอะไรกันไปนะ อ่าใช่แล้วค่ะ เรียนรู้เรื่องการลบเลขแนวตั้งสองหลัก เอ๊ะ แล้วยังจำวิธีการคิดได้ไหมคะ ถ้าจำได้เราไปทบทวนพร้อมๆกันค่ะ อ่าจากโจทย์ข้อนี้ แปดสิบสาม ลบ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งนะคะ แปดสิบสาม ลบ ยี่สิบเอ็ด สิ่งแรกที่เราจะต้องสังเกตคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย อ่า สังเกตเครื่องหมายใช่ค่ะ จากโจทย์เขาให้เครื่องหมายอะไรเรามาคะ อ่า ใช่ค่ะ เครื่องหมายลบ การลบคือการเอาออกหักออก แสดงว่าข้อนี้ นักเรียนก็จะต้องหักจำนวนออกไปใช่ไหมคะ อ่า เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าเครื่องหมายคือลบ แล้วเวลาเราหาคำตอบ เราจะต้องหาคำตอบหลักใดก่อนคะ อ่า ใช่ค่ะ หลักหน่วย จากโจทย์ข้อนี้หลักหน่วยก็คือเลข สาม ลบ หนึ่ง ทำยังไงล่ะคะ อ่า เราก็จะต้องชูนิ้วเลขค่ามากก็คือเลข สาม ลบออกไป หนึ่ง นิ้วแบบนี้ เหลือกี่นิ้วคะที่ไม่ถูกหักออก อ่า เหลือสองนิ้ว นักเรียนก็ใส่เลขสองให้ตรงหลักหน่วยแบบนี้ อ่า เมื่อนักเรียนหาคำตอบหลักหน่วยเสร็จแล้ว หลักต่อไปคือหลัก อ่า หลักสิบใช่ค่ะ หลักสิบคือเลข แปด ลบ สอง แปด ลบ สอง ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้ หก นักเรียนก็ใส่เลขหกให้ตรงหลักสิบแบบนี้ จากโจทย์ข้อนี้ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ อ่า ใช่แล้วค่ะ หกสิบสอง teacher สังเกตจากการโต้ตอบคำถาม นักเรียนก็มีความเข้าใจในเรื่องการลบเลขสองหลักกันไปแล้ว เรื่องต่อไปที่นักเรียนจะต้องไปเรียนรู้นั้นก็คือ เรื่องการกระจายตัวเลข ก่อนที่นักเรียนจะเรียนรู้การกระจายตัวเลขนั้น เราไปดูเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ เครื่องหมายแบบนี้ที่มีเส้นแนวนอนสองเส้นขนานกันแบบนี้ เขาเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ สะกดได้ว่า A ท R เท่า ไม้เอก เท่า ก ไม้หันอากาศ บ กับ เท่ากับ เท่ากับ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Equals. Equals.
เครื่องหมายที่มีเส้นแนวนอนหนึ่งเส้น ตัดกับเส้นแนวตั้งหนึ่งเส้นแบบนี้ เขาเรียกว่าเครื่องหมาย บวก สะกดได้ว่า บ ว ก บวก อีกครั้งนะคะ บ ว ก บวก พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Plus. Plus.
เมื่อนักเรียนรู้เครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกันไปแล้ว teacher จะพานักเรียนไปทบทวนค่าประจำหลักกันก่อนนะคะ จำได้นะ ในคลิปการบวกการลบเลขแนวตั้ง teacher จะย้ำอยู่เสมอเรื่องค่าประจำหลัก ว่าเด็กๆจะต้องลบต้องบวกเริ่มจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งแต่ละหลักจะมีค่าประจำหลักโดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือหลักหลังสุด เริ่มจากทางด้านขวามือ หลักหน่วยจะมีค่าเป็นหนึ่ง หรือมีค่าเท่ากับจำนวนของตัวเลขของตัวเอง เช่น ถ้าเลขห้าอยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเท่ากับ ห้า งงไหมคะ อ่า ถ้าไม่งงเราไปดูหลักต่อไปค่ะ หลักต่อไปเป็นเลขหลักที่สอง หรือเลขสองหลักคือหลักสิบ มีค่าเป็นสิบ ในกรณีเลขหลักสิบ ถ้าเลขห้าอยู่ในหลักสิบ ก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เริ่มเข้าใจหรือยังคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้ว เราไปดูค่าประจำหลักหลักที่สาม คือหลักร้อย หลักร้อยก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อย สมมุติว่าเลขสามอยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับสามร้อย เป็นไงบ้างคะ ค่าประจำหลักไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนรู้เครื่องหมายที่เกี่ยวข้องและรู้ค่าประจำหลักกันไปแล้ว งั้นเราไปดูความหมายของการกระจายตัวเลขกันค่ะ เอ๊ะ ชื่อเรื่องก็บ่งบอกอยู่แล้วค่ะ ว่ากระจาย แสดงว่าเป็นการกระจายตัวเลขออกจากกัน โดยแยกตัวเลขทีละหลัก เช่น ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ เรียกว่า เลขสองหลัก จะมีหลักใดบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ หลักหน่วย หลักถัดไปหลักสิบ จากจำนวนนี้ นักเรียนเห็นตัวเลขอะไรบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เลขหนึ่ง กับเลขสาม เอ๊ะ เราเรียนการอ่านเลขเป็นตัวหนังสือกันไปแล้วใช่ไหมคะ เวลาอ่านต้องเริ่มจากตัวเลขทางด้านซ้ายมือก่อน คือตัวเลขด้านหน้า ฉะนั้นจะอ่านได้ว่า สิบ สาม Teacher จะแทนเลขสามด้วยสีแดง มีค่าเท่าไหร่คะ อ่า มีค่าเท่ากับสาม หรือจะมีค่าเท่ากับตัวเลขของตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วหลักต่อมา หลักสิบ เลขใดอยู่หลักสิบคะ อ่า เลขหนึ่ง Teacher จะแทนเลขหนึ่งด้วยสีเขียว มีค่าเท่าไหร่คะ อ่า ใช่ค่ะ มีค่าเท่ากับสิบ เมื่อนักเรียนรู้ค่าประจำหลักครบสองหลักกันไปแล้ว เราก็มาดูวิธีการกระจายตัวเลขสองหลักกันเลยค่ะ เวลานักเรียนกระจายตัวเลข ให้นักเรียนมองตัวเลขทางด้านซ้ายมือก่อน หรือตัวเลขด้านหน้าสุดค่ะ แล้วตามด้วยค่าประจำหลัก ยกตัวอย่างเช่น เลขสิบเป็นตัวเลขที่มีสองหลัก ถ้าเป็นตัวเลขสองหลัก ก็จะมีหลักหน่วยกับหลักสิบแบบนี้ ก่อนหน้านี้ teacher ได้บอกวิธีการกระจายกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าให้เริ่มกระจายตัวเลขจากทางด้านซ้ายมือ หรือตัวเลขทางด้านหน้าคือเลข หนึ่ง หนึ่งอยู่ในหลักใดคะอ่าหลักสิบ นักเรียนจะเขียนเลขศูนย์กี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนเลขศูนย์หนึ่งตัว แทนค่าเลขศูนย์ด้วยหลักหน่วย แล้วหลักถัดไปคือหลักสิบ หลักสิบก็คือเลขหนึ่ง ก่อนที่นักเรียนจะไปดูตัวเลขถัดไป นักเรียนจะต้องใส่เครื่องหมายบวก เมื่อใส่เครื่องหมายบวกเสร็จแล้ว ก็มองตัวเลขถัดไปทางด้านขวามือ คือเลขศูนย์ แล้วเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยใช่ค่ะ นักเรียนสังเกตสิคะ ว่าหลักหน่วย มีตัวเลขใดอยู่ข้างหลังหลักหน่วยไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่มี แสดงว่าหลักหน่วยเวลาเขียน นักเรียนก็เขียนเฉพาะเลขที่เขากำหนดมาให้จากโจทย์ เขากำหนดเลขใดมาให้อ่ากำหนดเลขศูนย์ นักเรียนก็เขียนเลขศูนย์แบบนี้ สรุปได้ว่า สิบ กระจายได้ว่า สิบ บวก ศูนย์ ตัวอย่างถัดมาค่ะ โจทย์กำหนดให้เลขอะไรมาคะ เราไปอ่านพร้อมกันสิคะ อ่า เก้าสิบหก อีกครั้งสิคะ เก้าสิบหก พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า เวลานักเรียนกระจายตัวเลข นักเรียนต้องมองตัวเลขทาง อ่า ใช่ค่ะ ด้านหน้าสุดคือเลข เก้า แล้วเลขเก้าอยู่ในหลักใดเอ่ย เราไปดูพร้อมๆกันนะคะ โดยเริ่มนับจากหลักหน่วย หลักสิบ แสดงว่าเลขเก้าอยู่หลักสิบ จึงมีค่า เก้าสิบ ถูกต้องค่ะ เขียนเลขศูนย์กี่ตัวคะ อ่า หนึ่งตัว เพราะเลขศูนย์แทนค่าหลักหน่วย แล้วเลขถัดไปก็คือหลักสิบ หลักสิบนี้ก็เป็นเลขเก้าใช่ค่ะ เมื่อนักเรียนกระจายเลขแล้ว จะต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ อ่าใช่ค่ะ เครื่องหมายบวก เมื่อใส่เครื่องหมายบวกเสร็จแล้ว นักเรียนก็ค่อยมองตัวเลขถัดไปทางด้าน ขวามือคือเลข หก อ่า เลขหกอยู่ในหลักหน่วยใช่ค่ะ ในกรณีที่เป็นหลักหน่วยจะมีตัวเลขใดตามหลังเลขหกไหมเอ่ย อ่า ไม่มี เวลาเขียนนักเรียนก็เขียนเลขหกเป็นตัวเลขเดียวแบบนี้เลยค่ะ สรุปได้ว่า เก้าสิบหก กระจายได้ว่า เก้าสิบ บวก หก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะจากการสังเกตนักเรียนก็เริ่มมีความเข้าใจ ในเรื่องการกระจายตัวเลขสองหลักกันไปแล้ว ตัวอย่างถัดไป teacher ก็จะเพิ่มตัวเลขเป็นสามหลัก จากโจทย์กำหนดให้มีเลขอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันค่ะมีเลขหก เลขเจ็ด เลขห้าอ่านได้ว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า พูดอีกครั้งสิคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Six hundred seventy-five. Six hundred seventy-five.
เวลานักเรียนจะกระจายตัวเลขใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ เราต้องกระจายตัวเลขทางด้านหน้าสุดถูกต้องค่ะ หรือทางด้านซ้ายมือคือเลขหก ก่อนจะกระจายเราไปดูค่าประจำหลักก่อนนะคะ อ่า เริ่มนับจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แสดงว่าเลขหกอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ หกร้อย อ่า นักเรียนก็เขียนเลขศูนย์กี่ตัวคะ อ่า ใช่ค่ะ สองตัว เพราะเลขศูนย์ตัวแรกแทนหลักหน่วย เลขศูนย์ถัดไปแทนหลักสิบ แล้วหลักถัดมาก็คือหลักร้อยก็เป็นเลขหกใช่แล้วค่ะนักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะไปดูตัวเลขถัดไป เอ๊ะ จำได้ไหมเอ่ย จะต้องใส่เครื่องหมายบวกถูกต้องค่ะ ย้ำเลยนะคะ ว่าจะต้องใส่เครื่องหมายบวก เมื่อใส่เครื่องหมายเสร็จแล้ว เราจึงจะไปมองตัวเลขถัดไปคือเลขเจ็ด อ่า เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ มีค่า เจ็ สิบ เขียนเลขศูนย์กี่ตัวคะ อ่า หนึ่งตัวก็เพราะว่าเลขศูนย์แทนค่าหลักหน่วย แล้วเลขถัดไปก็คือหลักสิบ แต่เขียนเลขเจ็ดเพราะว่าเลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขหลักหน่วยต้องใส่อะไรเอ่ย อ่า ใส่เครื่องหมายบวก แล้วจึงไปดูตัวเลขถัดไปคือเลขอะไรคะ อ่า เลขห้า เลขห้าอยู่ในหลักหน่วย ในกรณีที่เป็นหลักหน่วย จะไม่มีตัวเลขใดๆตามหลังเลขห้าเห็นไหมเอ่ย ฉะนั้นเวลานักเรียนเขียน ก็เขียนเลขห้าเป็นตัวเลข ตัวเดียวแบบนี้ สรุปได้ว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า อีกครั้งนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Six hundred seventy-five.
อ่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า กระจายได้ว่า หกร้อย บวก เจ็ดสิบ บวก ห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เมื่อ teacher ได้อธิบายและยกตัวอย่างการกระจายตัวเลข สองถึงสาม หลักกันไปแล้ว teacher ก็จะทดสอบความเข้าใจของนักเรียน ว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด งั้นเราไปเล่นเกม เลขกระจาย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกฎกติกากันเลยค่ะ ให้นักเรียนหาคำตอบโดยการเลือกช้อยหมายเลขหนึ่ง สอง สาม โดยวงกลมที่หมายเลขช้อยที่นักเรียนเลือกเพียงคำตอบเดียวค่ะ จากโจทย์ สี่สิบ บวก สี่ อีกครั้งนะคะ สี่สิบ บวก สี่ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
Forty plus four.
เอ๊ โจทย์ที่เขากำหนดมาให้ เขียนเป็นตัวเลขได้อย่างไรคะ เอ๊ มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมเอ่ย teacher ก็จะมี choice หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขใดคะนักเรียน หมายเลขหนึ่งเหรอคะ หมายเลขหนึ่งก็คือ สี่สิบสี่ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะนักเรียน อ่าจากโจทย์นะคะ ข้อที่สอง เครื่องหมายใด ที่เกี่ยวข้องกับการกระจายตัวเลข โอ้โห teacher จำได้ว่า teacher ซ้ำย้ำทวนอยู่ตลอดเลย teacher มี choice ให้นักเรียนเลือกหมายเลข หนึ่ง สอง สาม มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมเอ่ย หมายเลขใดคะ โอ้โห ไม่ต้องใช้เวลานานในการคิดเลยใช่ไหมคะ หมายเลข สอง นั่นก็คือเครื่องหมายบวกถูกต้องค่ะ สรุปได้ว่าการกระจายตัวเลข สองถึงสาม หลักนั้น โจทย์กำหนดให้เลข หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อีกครั้งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า
One hundred twenty-three.
สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องสังเกตก็คือเลขทางด้านซ้ายมือ ใช่ค่ะ ก็คือเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่ง นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งแบบนี้ แล้วสังเกตสิคะว่าเลขหนึ่ง มีตัวเลขด้านหลังของเลขหนึ่งกี่ตัวเอ่ย อ่า สองตัวก็คือ ตัวเลข สอง กับตัวเลขสาม เมื่อนักเรียนกระจายตัวเลขจะต้องเปลี่ยนตัวเลขทั้งสองตัวนี้เป็นเลข ศูนย์ เมื่อเปลี่ยนทั้งสองตัวแล้วจะได้แบบนี้ เพราะศูนย์ตัวแรกแทนหลักหน่วย ศูนย์ตัวที่สอง แทนหลัก สิบ จึงเขียนได้ว่า หนึ่งร้อย บวก เด็กๆก็ดูเลขถัดมาคือเลขหนึ่ง เมื่อเด็กๆดูเลขถัดมาจากเลขหนึ่งแล้วคือเลขอะไรคะ อ่า เลขสอง นักเรียนก็เขียนเลขสองแบบนี้ แล้วสังเกตสิคะว่าตัวเลขด้านหลังมีกี่ตัวคะ อ่า ใช่ค่ะ หนึ่งตัวก็คือเลขสาม เมื่อนักเรียน จะกระจายตัวเลขก็ต้องเปลี่ยนเลขสามเป็นเลขศูนย์ เพราะเลขศูนย์ตัวนี้แทนด้วยหลัก หน่วยจึงเขียนได้ว่า ยี่สิบ เอ๊ะ เมื่อเขียนยี่สิบแล้วอย่าลืมอะไรนะคะ อ่า อย่าลืมเครื่องหมาย บวก ต้องใส่เครื่องหมายบวกก่อนเสมอ แล้วมองตัวเลขถัดไป ก็คือเลข เลขถัดจากเลขสองคือเลขสาม นักเรียนสังเกตสิคะ ว่าเลขสามมีตัวเลขอยู่ด้านหลังไหมเอ่ย อ่า ไม่มี แสดงว่านักเรียนก็เขียน เลขเดียว โดดๆก็คือสามแบบนี้ เป็นไงคะ เมื่อรู้วิธีแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย สำหรับในวันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้เรื่องการกระจายตัวเลข สองถึงสาม หลักกันไปแล้ว teacher ก็มีแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบเรียนคณิตศาสตร์ หน้าที่ แปดสิบแปด ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนักเรียนและแบบฝึกหัดคู่กันแบบนี้ ถ่ายมาให้ teacher ประจำชั้นได้ชื่นชมด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว teacher ก็อยากจะให้นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่สม่ำเสมอนะคะ เมื่อนักเรียนทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว อย่าลืมเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ โดยการช่วยเหลืองานบ้าน งานบ้านที่นักเรียนจะช่วยได้นะคะ เช่นอาจจะกรอกน้ำใส่ขวด เอ๊ะ แล้วสุดท้ายนี้ ท้ายสุดแล้วค่ะ เรื่องเดิมๆเลยที่ teacher อยากจะฝากให้นักเรียนดูแลตนเองให้ปลอดภัย เวลาจะหยิบจับสิ่งใด ให้เด็กๆล้างมือก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้สถานการณ์เจ้าโรคร้ายโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดกันอยู่เลยค่ะ ฉะนั้นทำให้นักเรียนกับ teacher ไม่ได้เจอกัน อย่าลืมดูแลตนเองด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ อยากจะขอบคุณนักเรียนและผู้ปกครองที่เป็นคุณครูอยู่ที่บ้าน ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด teacher anongnart เป็น teacher ที่สอนอยู่ ในคลิปวิดีโอ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ